ปีเนาะ เอิ้นว่าช่วงสร้างชีวิตเนาะ หกสิบ ปีขึ้นไปเอิ้นว่าการเกษียณเนาะ การเกษียณ หนึ่งฮอดห้าปีเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะมักเรียนรู้เอาความรู้เนาะ สะสมประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งเขาเจ้าเอิ้นเหล่านั้นว่าเป็นต้นทุนของชีวิตเนาะ หลังจากนั้นแล้วเราจะเอาสิ่งนี้นี้เพื่อไปเฮ็ดเวียกเนาะ เพื่อไปแลกกับเงินเนาะ เอาเงินมาสร้างความฝันเนาะ ซื้อรถซื้อเรือนเนาะ สถานที่ต่างๆ ที่ท่านอยากไปท่องเที่ยวเนาะ นี่คือความฝันของหลายๆคนเนาะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า ปีเนาะ จากนั้นก็เกษียณเนาะ หรือบางคนยังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ บ่สามารถเกษียณได้เนาะ ยังเฮ็ดเวียกตอนเฒ่าอยู่ บางคนแฮ่งหนักไปกว่านั้นเนาะ เป็นภาระของลูกหลานเนาะ การเกษียณแม่นหยัง เป็นหยังเราต้องเกษียณด้วยเนาะ การเกษียณเนาะแม่นการรับเงินโดยบ่ต้องเฮ็ดเวียกเนาะ ตัวนี้ความหมายสั้นๆเลยเนาะ เป็นต้นแม่นเบี้ยบำนาญเนาะ เงินเฒ่าถ้าหากอยู่ต่างประเทศเนาะ อายุ ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า ปี หกสิบ ปีตามแต่ละประเทศเนาะ การเกษียณแม่นการมีอิสรภาพเนาะ บ่มีข้อผูกมัดระหว่างทางกับเวียกเนาะ ถือว่าท่านสามารถได้เงินไหลเข้ามาเนาะ ซึ่งไผๆก็ต่างแสวงหา เหล่านั้นมันเอิ้นว่า passive income เนาะ เป็นหยังเราจึงต้องรอท่าเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี ตอนที่เราเฒ่าด้วยเนาะ พวกเราเนาะสามารถเกษียณได้ไวกว่านั้นได้บ่เนาะ ตอนอายุ สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปี หรือไวกว่านั้นเนาะ ฉะนั้นจึงมีคนบางกลุ่มน้อยๆเนาะแหกกฎการเกษียณออกมาเนาะ พวกเขาสร้างชีวิตตัวเองไวกว่าคนอื่นเนาะ เฮ็ดเวียกให้หลายกว่าคนอื่น และในที่สุดเขาก็ประสบผลสำเร็จและเกษียณในวัยที่หนุ่มกว่าคนอื่นเนาะ เป็นต้นไมค์ ซักเกอร์เบิร์กเนาะ เจ้าของ Facebook เนาะ ปัจจุบันนี้ถูก Guinness Book Record ไว้เรียบร้อยเนาะ ว่าเป็นเศรษฐีหนุ่มน้อยที่สุดของโลกเนาะ ที่มีเงินหลายๆพันล้านเหรียญเนาะ เจ้าพ่อ Microsoft เนาะ Bill Gates Steve Jobs เนาะ Apple เนาะ ก่อนที่ท่านจะเกษียณเนาะ ข้าพเจ้าก็อยากให้อ่าเพื่อนๆรู้จักกับอันนั้นหนังสือที่ดีๆเล่มหนึ่งของท่านโรเบิร์ต คิโยสกิเนาะ เกี่ยวกับอ่าปึ้มพ่อรวยสอนลูก ซึ่งเล่มสองจะบอกเกี่ยวกับเงินสี่ด้านเนาะ ซึ่งจะบอกทั้งหมดว่าคนเฮาหาเงินมาจากไสเนาะ และเฮาปัจจุบันนี้เนาะ เฮาอยู่กลุ่มใดในอันนั้นสี่ตัวอันนั้นสี่ตัวหนังสือหย่อนี้เนาะ มาเบิ่งรายละเอียดเนาะ เฉพาะ employee เนาะ สัญลักษณ์ด้วยตัว E เนาะ แปลเป็นภาษาลาวก็คือลูกจ้างรับเงินเดือนประจำเนาะ จะเฮ็ดเวียกตั้งแต่วันจันทร์หาวันศุกร์เนาะ หรือว่าวันเสาร์ คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เดินตามเส้นทางนี้ เพราะเห็นว่ามันปลอดภัยและมั่นคงเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็บ่บ่พอใจปานใดเนาะ อยากได้เงินเดือนสูงๆ อยากมีสวัสดิการดีๆ โดยส่วนใหญ่แล้ววันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนาะ จะเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวันสวรรค์เนาะ ส่วนวันจันทร์กับวันศุกร์แม่นนรกเนาะ บ่มีความสุขกับงานปานใดเนาะ เท่าที่ศึกษามาเนาะ เฉพาะ สิ่งที่สามารถเปรียบเทียบได้ง่ายๆที่สุดเนาะชีวิตของคนเฮาเนาะ ยนต์กับชีวิตเนาะยนต์เนาะถ้าหากจอดไว้ซื่อๆเนาะเป็นยนต์ที่มีความปลอดภัยที่สุดเนาะแต่ในกงทางกลกันข้ามเนาะถ้าหากชีวิตของพวกเฮาเนาะบ่มีการเคลื่อนไหวบ่เฮ็ดหยังเนาะชีวิตของเฮามันมีความเสี่ยงที่สุดเนาะเพราะนับมื้อปัจจุบันนี้เนาะเงินนับมื้อมันจะอ่อนค่าลงเนาะมันมันถูกออกแบบแนวนั้นเนาะในทางเศรษฐศาสตร์เนาะนับมื้อมันจะต่ำจะต่ำลงสินค้าจะแพงขึ้นแพงขึ้นเนาะถ้าหากท่านบ่เฮ็ดหยังเนาะท่านก็จะ มีมีความเสี่ยงหลายที่สุดเนาะ Self employed แม่นหยังเนาะ Self employed แม่นนักธุรกิจส่วนตัวเนาะเป็นเฒ่าแก่ถิ่มร้านบ่ได้เปิดร้านก็ได้เงินปิดร้านก็บ่ได้เงินเนาะเป็นต้นร้านอาหารทั่วไปร้านขายเครื่องทั่วไปเนาะร้านเสริมสวยเนาะ มีแต่เงินเนาะส่วนใหญ่จะบ่มีเวลา ชีวิตคืองานงานคือชีวิต ว่าซั่นเนาะ ต่อมาเป็น I investor เนาะ investor แปลเป็นภาษาลาวก็คือนักลงทุนเนาะเป็นคนที่ร่ำรวยมีเงินหลายเนาะมีเงินเหลือเฟือแล้วเขาเอาเงินเหล่านั้นไปต่อเอาเงินเนาะเช่นไปซื้อหุ้นเก็งกำไรหรือว่าซื้อหุ้นปันผลเนาะซื้อพันธบัตรลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนาะ คนในโลกส่วนใหญ่เนาะจะมีน้อยเนาะเป็นพวก investor นักลงทุนนี่ส่วนใหญ่จะเป็น E กับ S เนาะ ต่อมา Business Owner เนาะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของระบบเนาะที่ใส่ระบบที่ดีมาบริหารคนเนาะเป็นต้นเป็นแฟรนไชส์ต่างๆเนาะ เซเว่น อีเลฟเว่น เอ็ม เค Swensen's เนาะ อ่าเครือข่ายโทรศัพท์ network ต่างๆเช่น Facebook เนาะ Google Gmail และในนั้นมีธุรกิจเครือข่ายของพวกเราปนอยู่นำเนาะ ก่อนที่ท่านจะเกษียณอยากให้ฮู้อีกเนาะว่าด้านซ้ายกับด้านขวามีความแตกต่างกันด้านแนวใดเนาะ E กับ S เนาะแม่นอยู่ด้านซ้าย B กับ I แม่นอยู่ด้านขวาเนาะเฉพาะด้านซ้ายเนาะแม่นด้านที่เอาแฮงแลกเงินเนาะหยุดบ่ได้เงินตัวเองตัวเองเนาะแม่นกลไกของระบบเนาะ เมื่อยตลอดหรือเอิ้นว่า Fast and Active Income นั่นเองเนาะจะใส่เหือแฮงแลกเงินเนาะ และด้านขวา B กับ I เนาะเป็นด้านขวาเนาะ แม่นด้านที่เอาระบบที่ดีมาบริหารคนเนาะจะมีเงินเกิดขึ้นและไหลเข้ามาอย่างบ่หยุดยั้งเนาะถึงแม้นว่าท่านจะบ่เฮ็ดเวียกหรือว่าท่านไปท่องเที่ยวต่างๆแต่ระบบที่ดีๆเนาะมันมาจะมาจัดการบริหารคนช่วยท่านเนาะและเกิดเงินไหลเข้ามาอย่างบ่หยุดยั้งเนาะเกิดเป็น passive income ซึ่งหลายๆคนแสวงหาเนาะแต่มีคนน้อยที่สุดในโลกที่จะประสบผลสำเร็จแบบนี้เนาะ คำแนะนำจากสองอภิมหาเศรษฐีของโลกเนาะโรเบิร์ตคิโยสกิกับโดนัลด์ทรัมป์เนาะ เพิ่นบอกว่าจะบ่มีไผร่ำรวยจากการเฮ็ดเวียกประจำเนาะท่านต้องมีธุรกิจใดหนึ่งเนาะที่เป็นของตัวท่านเองเท่านั้นท่านจึงจะสามารถร่ำรวยและเกิดเป็น passive income ได้เนาะหนึ่งในธุรกิจที่เพิ่นแนะนำแม่นหยังแม่นธุรกิจเครือข่ายนั่นเองเพื่อนๆเนาะเพราะท่านบ่จำเป็นต้องเชื่อสิ่งที่สิ่งที่ข้าพเจ้าเว้าเนาะแต่ท่าน ต้องเชื่อสิ่งที่สองท่านมหาเศรษฐีของโลกนี้แนะนำเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเนาะและก็เพิ่นเป็นอภิมหาเศรษฐีของโลกอีกเนาะที่โด่งดังในเรื่องการอสังหาริมทรัพย์เนาะคือท่านโดนัลด์ทรัมป์เนาะโรเบิร์ตคิโยสกิก็เขียนปึ้มที่มียอดขายติดอันดับ top ของ New York Times เนาะ สิ่งที่ท่านควรรู้เนาะ ธุรกิจเครือข่ายเนาะแม่นธุรกิจที่ท่านสามารถลงทุนในวงเงินที่น้อยที่สุดเนาะแต่ก็สามารถเป็นหุ้นส่วนของบริษัทได้เลยเนาะหุ้นส่วนแม่นหยังเพื่อนๆเนาะหุ้นส่วนแม่นการกินเงินปันผลเนาะบ่แม่นมนุษย์เงินเดือนบ่แม่นลูกจ้างประจำเนาะซึ่งหมายถึงเงินจำนวนมหาศาลเนาะถ้าหากท่านประสบผลสำเร็จเนาะ มีธุรกิจหยังแน่เนาะที่ให้ท่านร่วมหุ้นด้วยเงินเพียงน้อยเดียวเนาะแต่สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดเนาะมีธุรกิจหยังแน่เนาะท่านพอนึกออกบ่หรือมันมีแต่ธุรกิจเท่าเครือข่ายเท่านั้นเนาะ และก็มีแต่ธุรกิจเครือข่ายเนาะที่จะสอนงานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ จัดระบบให้ท่านอ่าฝึกอบรมสม่ำเสมอให้ท่านเพื่อสร้างให้ท่านเป็นนักธุรกิจที่ดีได้เนาะ ถ้าหากท่านเบิ่งบ่เอียงเอ็นเนาะเบิ่งแบบเป็นเป็นกลางๆเนาะ ในโลกของเฮาวันนี้เนาะพวกเฮาอยู่อ้อมอ้อมข้างของพวกเฮานี้เนาะ มีธุรกิจเครือข่ายเต็มไปหมดเลยเนาะเป็นต้นแม่น Facebook ที่เฮาใช้ประจำเนาะ Google ที่เฮาใช้ อ่าค้นหาข้อมูล Gmail ที่ให้เฮาใช้ส่งข่าวสารหากันเนาะ Twitter Yahoo Microsoft เนาะเครือข่ายโทรศัพท์ เซเว่น อีเลฟเว่น เอ็ม เค เซเว่น Sense เนาะเป็นธุรกิจเครือข่ายเพื่อนๆเนาะหรือว่าเป็นรูปแบบของแฟรนไชส์เนาะ ฉะนั้นเจ้าของบริษัทและหุ้นส่วนของเจ้ากำลังร่ำรวยเนาะจากฝีมือของพวกเฮาทุกคนเนาะที่ร่วมกันใช้งาน ร่วมกันไปบริโภคอุปโภคสินค้าของเขาเจ้าเนาะ ความจริงที่ท่านน่ารู้เกี่ยวกับคนมั่งมีของโลกเนาะเฉพาะไมค์ซักเกอร์เบิร์กเนาะ ปัจจุบันนี้เนาะเป็นอภิมหาเศรษฐีของโลกเนาะที่อายุหนุ่มน้อยที่สุดและ Guinness Book ได้อันนั้นบันทึกเอาไว้แล้วเนาะอายุยี่สิบหกปีเนาะแต่มีเงิน ในบัญชีหลายหลายพันล้านเนาะพันล้านเหรียญเพื่อนๆ ต่อมาบิลเกตเนาะอดีตมหาเศรษฐีของโลกเนาะที่เคยติดอันดับหนึ่งยาวนานที่สุดเนาะบิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft นั่นเองเนาะต่อมาคาร์ลอสสลิมปัจจุบันนี้อันดับที่หนึ่งของโลกเนาะ ที่เนาะเป็นเจ้าพ่อเครือข่ายวงการสื่อสารเนาะอยู่ในอเมริกาลาตินเนาะ ทั้งสามคนนี้เพื่อนๆก็น่าจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะเวียกที่เพิ่นเฮ็ดเนาะแม่นพัวพันโดยตรงกับเครือข่ายเลยเนาะ เป็นเครือข่ายเนาะ ท่านอาจจะต่อต้านเนาะว่าท่านบ่มักขายบ่มักธุรกิจเครือข่ายเนาะท่านบ่มักอันนั้นเจ้าขายของต่างๆเนาะ เพื่อนๆนั้นที่กำลังฟังวิดีโอนี้เนาะ เป็นนักขายตัวยงเลยเนาะ ยกตัวอย่างเนาะถ้าหากท่านบ่ส่งเวียกเนาะส่งเวียกบ่ส่งอ่าขาดการสม่ำเสมอเนาะอยากถามเอาหัวหน้ายังต้องการท่านอีกบ่เนาะหรือเขาจะให้ท่านออกจากองค์กรเนาะชนิดที่บ่มีวันได้กลับคืนมาเลยเนาะตัวนี้เนาะมันเป็นแบบใดเนาะ ท่านกำลังขาย skill เนาะขายความรู้ขายทักษะดีๆต่างๆเนาะและคนที่รับซื้อของท่านเนาะก็คือหัวหน้านั่นเองเนาะฉะนั้นท่านขายมันอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วทุกๆวันเนาะท่านต้องขายมันออกไปเนาะ เครือข่ายในสายตาของผู้คนมันก็เป็นแบบนี้อยู่เพื่อนๆเนาะมันแม่นเวียกต่ำน่ารังเกียจตุ่มตนหลอกลวงเนาะมันเป็นไปบ่ได้ที่จะสร้างรายได้จากงานประเภทนี้เนาะ ติเขาก็บ่ได้เพื่อนๆเนาะเพราะเคยมีบริษัทและนักธุรกิจเครือข่ายเนาะที่เคยสร้างวีรกรรมที่บ่ดีเอาไว้เนาะติเขาก็บ่ได้ตัวนี้เนาะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนาะมีเงิน สะพัดก้อนใหญ่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนาะ ธุรกิจเครือข่ายนี่มันจะสวนตัวเนาะกับกระแสเศรษฐกิจของโลกเนาะ ถึงว่าจะเศรษฐกิจเศรษฐกิจของโลกจะมีการปั่นป่วนแต่ธุรกิจเครือข่ายเนาะจะมีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอเนาะ เฉพาะในปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ มีเงินสะพัดอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายนี่เนาะหลายกว่า หกหมื่น ล้านบาทเนาะเฉพาะในประเทศไทยเนาะ และทุกๆปีเนาะธุรกิจเครือข่ายจะมีการเติบโตเนาะหลายกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะ ถามว่าเงินเหล่านั้นมันจะไปไสเนาะถ้ามันบ่ไปหาเจ้าของบริษัทที่ประกอบการประสบผลสำเร็จเนาะ หุ้นส่วนและก็นักธุรกิจเครือข่ายแม่นบ่แม่นตัวนี้เพื่อนๆเนาะ เค้กก้อนใหญ่นี่กำลังถูกหั่นเป็นเสี่ยงๆเนาะแล้วก็แบ่งกันกินอย่างเงียบๆเฉพาะคนที่รู้จักคำว่าพลังของเครือข่ายนั่นเองเนาะ และเขาซุ่มเฮ็ดมันอย่างจริงจังเนาะเพื่อนๆเนาะน่าจะทำความรู้จักกับเขาเจ้าเหล่านี้เนาะเป็นต้นแม่นแองเจล่าลิวเนาะเลนนี่โฮ เด็กเตอร์ยาเกอร์บัตตันบักกะเนาะอันนั้นเฮลตันบักกะเนาะเบลลิซีเนาะ เฮลิวเซนเนาะบิลบริดเนาะและคนอื่นอีกหลายๆเนาะอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายพวกเขาเจ้าเหล่านี้เนาะมีเงินเนาะในหนึ่งหนึ่งปีเนาะหาเงินจากธุรกิจเครือข่ายหลายล้านเหรียญเพื่อนๆเนาะหลายล้านเหรียญเนาะสำหรับประเทศเฮาเนาะได้พัน สอง สามพันนี่ก็ถือว่ามีเฮกันแหละแต่ต่างประเทศเนาะแม่นหลายล้านเหรียญเนาะเพื่อนๆน่าจะไป search ข้อมูลแหละศึกษาเบิ่งเนาะว่าเขาเฮ็ดหยังมาเนาะข้าพเจ้าประทับใจที่สุดก็คือเด็กเตอร์ยาเกอร์เนาะตามที่เขาเจ้าเล่ากันมาเนาะเขาว่าเด็กเตอร์ยาเกอร์นี่เนาะประสบผลสำเร็จเนาะ มีท่องเที่ยวแล้วก็เป็นหน้าที่ไป motivate เนาะคนเนาะไปสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ทีมงานเนาะ ตามที่เขาเล่ากันมาว่าเพิ่นนี่ไปถอนเอาเงินจากธนาคารแล้วมานับเหรียญเนาะจากนั้นแล้วก็ส่งเขาไปธนาคารคืนเนาะอันนี้แม่นที่ข้าพเจ้าได้ฟังมาเนาะประทับใจเพิ่นหลายเนาะประวัติของอันนั้นเด็กเตอร์ยาเกอร์นี่เนาะ บัดนี้เนาะคำตอบทั้งหมดเนาะมันขึ้นอยู่กับท่านแล้วเพื่อนๆเนาะท่านจะเป็นคนเฝ้ามองโอกาสให้มันผ่านไปเนาะโดยที่ท่านบ่ยอมเสียเวลาศึกษาเนาะทั้งๆที่ในใจแล้วเนาะเพื่อนๆนั้นก็อยากมีชีวิตที่มันดีขึ้นเนาะมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองเนาะเชื่อว่าเนาะหลายๆคนอยากจะมีรายได้หลายช่องทางเนาะเพราะท่านคงจะอันนั้นสลาดพอเนาะบ่เอาตัวเองไปแลกกับเงินเพียงลำพังเนาะเพราะมันเสี่ยงเกินไปเนาะในโลกนี้มันมีกฎผ่อนแห้งเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆลองไป search เบิ่งกฎผ่อนแห้งมันแม่นหยังเนาะ ท่านอยากมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองเนาะออกแบบชีวิตเองได้มีอิสระเนาะบ่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเนาะท่านอยากเกษียณ ท่านบ่อยากเกษียณตอนเฒ่าเนาะตอนหมดเหือหมดแห้งเนาะถ้าหากคำเว้าของข้าพเจ้าเนาะมันเป็นคำใบ้ที่ถูกต้องเนาะถึงเวลาที่เพื่อนๆต้องปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างได้แล้วเนาะ อย่าพลาดวิดีโอตอนที่สามเนาะเพื่อนๆเนาะอย่าให้แรงงานและเวลาที่ท่านเสียไปกับการเบิ่งสองวิดีโอภาคก่อนหน้านี้นี่เสียเปล่าเนาะและพบกันในวิดีโอตอนที่สามเนาะอย่าลืมติดตามเนาะสบายดี